สวัสดีค่ะ หมอลิน แพทย์แผนจีนประจำคลินิกฝังเข็มเมอริเดียนค่ะ วันนี้มีข้อมูลอาหารบำรุงสุขภาพดีต่อร่างกายมาฝากกันนะคะ ข้าวโพดรสหวานหาทานได้ง่ายมีดียังไงมาฟังกันได้เลยค่ะ ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนนั้นข้าวโพดมีประโยชน์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นผลดีทางระบบการย่อยอาหาร ช่วยเสริมกากใยแก้อาการท้องผูก มีประสิทธิภาพช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงการเป็นโรคความดันสูง มีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจ บำรุงสมอง รวมทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ในส่วนของท่านที่ใช้สายตาเยอะๆ จ้องจอนานๆ ข้าวโพดมีส่วนช่วยบำรุงประสิทธิภาพการมองเห็น และบำรุงสายตาได้ อีกทั้งยังมีคุณค่าทางสารอาหาร วิตามินแร่ธาตุที่ดีต่อร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปอดได้ค่ะ สุดท้ายแล้วคุณผู้หญิงอย่างเราๆก็ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เพราะการทานข้าวโพดนั้นน่ะสามารถช่วยบำรุงในด้านความงามเป็นวิธีการทางธรรมชาติได้ ข้าวโพดมีผลดีในด้านการชะลอวัย ช่วยลดเลือนริ้วรอยและบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยค่ะ สำหรับเมนูก็เลือกทานได้เลยทั้งคาวหวานนะคะ ซุปข้าวโพด ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดอบเนย ส้มตำข้าวโพด สลัดข้าวโพด เป็นต้นค่ะ แต่ในทั้งนี้ก็ควรควบคุมระดับความหวาน ความมัน ความเค็มในการปรุงรสด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่สมดุลแล้วแทนที่จะได้ประโยชน์อาจมีโทษแฝงเช่นกันค่ะ อีกทั้งยังควรต้องควบคุมปริมาณในการทานด้วย เพราะข้าวโพดนั้นมีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลปริมาณมาก อาจส่งผลเสียต่อน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นได้นะคะ รวมถึงในสภาพร่างกายที่ระบบการย่อยไม่แข็งแรงในการทานข้าวโพดเยอะไปหน่อยเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะท้องอืดได้ค่ะ ตามปกติแล้วก็ควรทานแค่เฉลี่ยวันละหนึ่งฝักก็เพียงพอกับความต้องการของร่างกายและเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วค่ะ สำหรับคนไข้ที่คลินิกฝังเข็มเมอริเดียนเรานั้นหลังจากการตรวจแมสชีพจร หมอจะมีแนะนำเสริมให้ปรับเปลี่ยนโภชนาการที่เหมาะสมตามสภาวะร่างกายของแต่ละท่านควบคู่นะคะ เพราะในการรับประทานอาหารที่ดีมีคุณประโยชน์ก็ย่อมส่งผลดีต่อร่างกายได้เช่นกันนะคะ ยิ่งเมื่อร่วมด้วยกับการทำหัตถการฝังเข็มครอบแก้วรวมถึงสมุนไพรจีน ที่มีส่วนช่วยบำรุงรักษาปรับสมดุลองค์รวมร่างกายแล้วนั้น จะยิ่งช่วยส่งเสริมกัน ให้สุขภาพปรับเปลี่ยนเป็นในทิศทางที่พัฒนายิ่งขึ้นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกฝังเข็มเมอริเดียน ขอบคุณค่ะ